สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมสุริการ POOM REVIEW TOYS กันอีกเช่นเคยนะครับ ในคลิปนี้ผมก็จะมารีวิว shfiguarts shinkocchou seihou kamen rider gaim orange arms นั่นเองนะครับก็เป็นตัวที่เพิ่งออกช่วงเดือนสิงหานี่เองนะครับ เมื่อไม่กี่อาทิตย์ที่ผ่านมานี่เองนะครับสำหรับเจ้า Kamen Rider Gaimu นะ ซึ่ง รู้สึกว่ากระแสตัวเนี้ยจะค่อนข้างเงียบนะ ถ้าเทียบกับตัว ปีก่อนอย่างเช่น ปีที่แล้วเนี่ยช่วงเดือนสิงหามันจะออกเป็นไฟส์เนาะซึ่งโอ้โหตอนเป็นไฟนี่กระแสฮือฮาแล้วก็แย่งกันมากมายนะครับส่วนของไกมุเนี่ย รู้สึกว่ากระแสมันจะ drop ๆแล้วก็เงียบอยู่พอสมควรนะครับ ก็ส่วนตัวคิดว่ามันน่าจะเป็นเพราะว่าคนส่วนใหญ่อาจจะ คิดว่ามันอาจจะไม่ได้ต่างกับตัวแรกอะตัว 1.0 มากขนาดนั้นครับ แต่ส่วนตัวนะเท่าที่ผมลองเล่นแล้วเนี่ยคือมันก็ มีความต่าง อยู่พอสมควรนะสำหรับ Kamen Rider Gaimu ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมมารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันดีกว่านะครับว่า มันต่างกันยังไงนะแต่คลิปนี้ผมไม่ได้มีเทียบเหมือนกับตัวคลิปคาบุโตะนะเพราะว่าตัวแรกเนี่ยผมขายไปแล้วนะครับก็เดี๋ยวมารีวิวแล้วก็เดี๋ยวจะมาพูดในแต่ละจุดแล้วกันนะครับว่ามันต่างกับตัวแรกยังไงบ้างนะครับโอเคเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเดี๋ยวเรามาดูที่ตัวก่อนก่อนเลยนะครับว่าดีไซน์เป็นยังไงบ้างครับในส่วนของตัวกล่องนะครับก็เป็น ตามสไตล์ของชินโกโจนะครับก็จะมีรูปของคาเมนไรเดอร์ไกมุอยู่หน้ากล่องแบบนี้นะครับแล้วก็มีบันไดนัมโกอยู่ข้างบนนะครับแล้วก็ เป็นโลโก้บันไดกับทามาชิเช่นเคยนะครับแล้วก็ ด้านข้างนะครับก็จะเป็นชื่อนะครับ Kamen Rider Gaimu Orange Arm ครับด้านล่างก็จะเป็นโลโก้ Figuarts นะครับ อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นชื่อเช่นกันนะครับ อันนี้ก็เป็นโลโก้ Figuarts นะครับ ในส่วนของด้านหลังครับก็จะเป็น ในส่วนของ action ของ Kamen Rider Gaimu แล้วก็เป็นภาพโปรโมทอะไรนะครับแล้วก็มี บารอนมาแจมด้วยแล้วคือนี่คือไฮไลท์เลยก็ว่านะครับว่า ในลายของ 2.0 เนี่ย เขาสามารถนำเกาะเนี่ยมาสลับกันได้นั่นเองนะครับซึ่งจะเหมือนกับในซีรีส์เลยนะครับ ซึ่งกิมมิกเนี่ย ตัว 1.0 เนี่ยทำไม่ได้นะครับเดี๋ยวมาลองดูกันนะครับว่ามันจะสลับกันยังไงนะ ก็โอเค มาดูด้านในกล่องกันนะครับก็กล่อง iPhone แล้วก็เป็นกล่องสวมเปิดแบบนี้ได้เลยนะครับ ด้านในก็จะมีคู่มือ manual นะครับ ก็เดี๋ยวดูสักหน่อยนะครับ ก็ ในส่วนของคู่มือเนี่ยตัวนี้ต้องดูนะเพราะว่ามันมีลูกเล่นในการเปลี่ยนเกราะเปลี่ยน part เนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะและซับซ้อนกว่าตัวของ ซีรีส์เดนโอพอสมควรเลยนะครับก็เนี่ยเขาก็จะบอกว่ามีล็อกซีถอดได้ ตรงเซนโกคูไดเวอร์ตรงมีดตรงนี้สับได้นะครับเอาดาบมูโซเซเบอร์เกี่ยวข้างๆได้มีมือจับล็อกซีดมาให้มี เนี่ยลูกเล่นตรงดาบอะไรยังไงบ้างแล้วก็นี่ ไฮไลท์ของซีรีส์2.0ของซีรีส์ไกมุเลยนะครับก็คือตัวของการเปลี่ยน part เกราะของระหว่างของไกมุกับบารอนนั่นเองตัว part การเปลี่ยนเนี่ยผมอาจจะขอ มาทำให้ดูในคลิปของบารอนแล้วกันนะครับ เพราะว่าเราจำเป็นต้องใช้ 2 ตัวในการสลับให้ดูนะครับ เพราะว่าตอนนี้เรามีแค่ไกมุตัวเดียวเนาะบารอนมันยังไม่ออกนะครับ ก็เดี๋ยวในคลิปของบารอนเนี่ยเดี๋ยวเรามาว่ากันในเรื่องของ การสับเปลี่ยนเกราะของระหว่างไกมุ Orange Arm กับบารอน Banana Arm แล้วกันนะครับ โอเค ส่วนคลิปนี้ก็เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของไกมุ pure ๆกันก่อนนะครับ ก็นี่คือคู่มือนั่นเองนะครับ มาดูในส่วนของถาด ถาดก็จะมี 2 ถาดนะถาดแรกก็จะเป็นถาดเก็บตัว fig นะครับของตัว Kamen Rider Gaimu Orange Arm นะครับนั่นเองนะครับ แล้วก็อีกถาดหนึ่งก็จะเป็นถาดเก็บอุปกรณ์นะครับ ก็จะมี มือนะครับ มี part ดาบ มี ล็อกซีดนะครับ แล้วก็เป็น part เปลี่ยนสำหรับของบารอนนะ เวลาเปลี่ยนเป็น บารอน Orange Arm เดี๋ยวผมจะโยกไปเป็นคลิปของบารอนนะสำหรับลูกเล่นของตรงนี้นะครับ ก็เดี๋ยว ในส่วนของคลิปนี้ก็อย่างที่แจ้งไปนะครับ ก็เดี๋ยวมารีวิวเฉพาะของ Kamen Rider Gaimu กันก่อนนะครับ ก็โอเค แล้วนี่คือภายในกล่องของตัว Kamen Rider Gaimu Orange Arm ครับ เดี๋ยวเรามาดูตัว figure กันเลยดีกว่านะครับว่าจะสวยงามมากแค่ไหนนะครับ โอเคครับผมก็แกะออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตัวของ Kamen Rider Gaimu นะ ก็เดี๋ยวมาดู detail ใกล้ๆกันก่อนเลยนะครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เนี่ยมองไกลๆอย่างเงี้ย ผมบอกเลยถ้ามีเทียบนะจะเห็นความต่างเนี่ยชัดมากนะครับ ก็คือเจ้าตัว 2.0 ตัวเนี้ย ความต่างก็คือความหนาของ body นะครับ จะสังเกตได้ว่า ความหนาของ body เนี่ยมีเยอะมากกว่าแบบ ไอตัวแรกอะค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยนะครับ แล้วก็ การทำ texture ตรงชุด body ด้านในเนี่ยคือจะเห็นได้ชัดมากนะครับนี่ ตามตัว body สีน้ำเงินด้านในเนี่ยครับ แล้วก็อีกหนึ่งสิ่งที่ผมรู้สึกว่าปรับมาก็คือในส่วนของรายละเอียดเล็กๆ อย่างเช่นตรง driver นะครับ ตรง driver เนี่ยตัวเก่านี่ก็คือถือว่าทำออกมาได้ดีแล้วนะในตอนนั้น เพราะว่าเขาก็ลง detail อะไรมาก็ค่อนข้างที่จะครบนะครับ พอมาเป็นตัว 2.0 เนี่ยแน่นอนมันต้องทำให้ดีกว่าตัวแรกนะครับ ก็คือนี่จะสังเกตได้ว่า driver เนี่ยจะใหญ่กว่าอันเดิมอยู่พอสมควรนะครับ แล้วก็ detail ตรงการสกรีนเนี่ย จะเห็นได้ชัดกว่าตัวแรกพอสมควรเลยนะครับเนี่ยอย่างเนี่ยรูปส้มดาบส้มเนี่ยแล้วก็ตัว face plate ของตัวไกมูตรงนี้ก็ทำมาได้ดีนะเป็นลายสกรีนนะครับ แล้วก็ ตรง holder ด้านข้างตรงนี้นี่ detail ตรงล็อกซีดอะไรก็ทำออกมาได้ ชัด และคมกว่าตัวแรกมากนะครับ อีกข้างหนึ่งก็ไม่มีอะไรนะครับ โอเค แล้วก็ช่วงของเกราะนะครับ เกราะตัวนี้ก็ ทำออกมาได้สวยนะ เป็นสีส้มแบบ metallic เลยนะ เงาๆสวยๆ แล้วก็ตัวแรกเนี่ย ปัจจุบันเนี่ยคือถ้าใครมีกล่องแรกสุดเลยนะ คือไกมูต้องบอกว่ามันมี 2 กล่องเนาะ จะมีกล่องแรกสุด กับกล่องที่รีในเวอร์ชัน GO ที่เป็น 20 ปี Heisei Rider นะครับ ซึ่ง ถ้าเป็นตัวแรกสุดอะรู้สึกว่าสีส้มตรงเนี้ยมันจะค่อนข้างซีดนะครับ แต่ว่าตัวนี้ก็ทำมาให้สดแต่ก็เราก็ไม่รู้นะว่า ตัวนี้เนี่ยในอนาคตจะซีดตาม 1.0 ไปหรือเปล่าอันนี้เราก็ต้องรอดูในระยะยาวนะครับ ในส่วนของหน้ากันบ้านนี่คือแบบ คมและสวยมากนะครับ คือตัวแรกก็ว่าสวยแล้วนะ พอมาเป็นตัวนี้นี่สวยหนักกว่าเดิมอีกนะครับ นี่ detail นะครับ ตรงตามเกาะนี่ก็ตรงจุดตรงนี้ก็ทำมาได้ดีนะครับ ช่วงเข่านี่ก็อันนี้อาจจะต้องระมัดระวังกันนิดหนึ่งนะ ก็ยังหักได้ง่ายอยู่พอสมควรถึงแม้ว่าจะมีความหนา แต่ว่าก็บางอยู่พอสมควรนะครับ ช่วงสีอะไรนี่ก็ ทำมาได้ดีเนี่ยเห็นปะตรงเนี้ยตรงช่วง body เนี่ยจะทำรอยยับเหมือนแบบเป็นรอยยับของสูท actor อ่ะ ทำมาได้ดีมากนะครับ นี่ด้านหลังนะครับ ตรงนี้ก็เปิดได้นะ แล้วก็จะเจอตัวปั๊มล็อตนะครับ โอเคครับ และนี่ก็คือรอบๆนะของตัว Kamen Rider Gaimu นะครับ เดี๋ยวเรามาดูจุดขยับกันดีกว่านะครับ ว่าจุดขยับเป็นไงบ้างนะครับ ในส่วนของจุดขยับนะครับ หัว ก็ อาจจะเงยได้ไม่เยอะมากนะ เพราะว่าติดตัวเกาะนะครับ ก้มก็ได้นะครับ หมุนได้รอบนะครับ นี่เงยได้นิดหนึ่งก้มได้ หมุนซ้ายขวาได้นะครับ ในส่วนของเกาะตรงนี้ก็ยก กางได้เยอะมากนะครับ แล้วก็ นี่โยกไปอย่างนี้ได้ หมุนได้รอบนะครับ ไบเซปหมุนได้นะครับ ช่วงศอกพับได้ มือหมุนได้นะครับ แล้วก็เข้าออกได้นะฮะ ส่วนตรงท้องตรงนี้ก็ นี่ตรงท้องตรงนี้ก็สามารถ ก้มได้ เอ็นข้างหลังหมุนซ้ายขวาได้นะครับ นี่ยกซ้ายขวาได้แบบเยอะมาก ช่วงขานะครับก็สามารถยกนี่ไปข้างหน้า ไปข้างหลังกลางได้นะครับ ต้นขาหมุนได้ ช่วงเข่าก็งอได้สุดๆนะครับ แบบนี้ ช่วงเท้าก็หมุนได้นะครับ นี่หักซ้ายขวาปลายเท้าจิกได้นะครับ นี่แล้วก็ใต้เท้านะครับ ใต้เท้านี่รู้สึกว่าตัวนี้จะเพิ่ม detail ใต้เท้ามาให้ด้วยนะครับ ถ้าเป็นตัวแรกเนี่ยจะเป็นสีน้ำเงินโล้นๆเลยนะครับ แต่คือตัวเก่าเนี่ยจะมีลายมาให้นะแต่จะไม่ได้ลงสีแบบตัวนี้นะครับ ก็ถือว่าทำมาได้ดีนะ การเก็บงานตัวนี้ แล้วก็ข้อเสียของตัวนี้ที่ยังมีเหมือนกับตัวแรกก็คือตัวของล็อกซีทตรงเข็มขัดนะครับ สามารถหลุดได้นะ ซึ่งหลุดได้ง่าย ซึ่งตรงนี้ต้องระวังนะครับ มันอาจจะหายได้ถ้าเล่นไม่ดีนะครับ ก็ระวังกันด้วยนะครับ เนี่ยมันคือเหมือนใส่ไปแล้วมันไม่ได้ล็อกอะมันเหมือนแค่ แปะไปเฉยๆอะนะครับ แล้วก็ช่วงตรงมีดตรงนี้มีลูกเล่นนะ อย่างที่นี่มันสามารถ สับได้นะครับ นี่สับได้นะครับ โอเคครับ นี่คือจุดขยับ ทั้งหมดของตัว Kamen Rider Gaimu Orange Arm นั่นเองครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ Accessory กันดีกว่านะครับ ว่าตัวนี้มีอะไรมาให้เราบ้างนะครับ ส่วนของ Accessory นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับทีละชิ้นนะครับ ผมก็อย่างแรกก็คือ จะเป็นชิ้น หน้าของบารอนนะครับ เอาไว้เปลี่ยนตอนที่บารอนจะเปลี่ยนเป็นเกาะOrange Arm นั่นเองนะครับ ซึ่งอันนี้เดี๋ยวไปเจาะกันอีกทีคลิปของบารอนนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นอาวุธประจำตัวของไกมุนะครับ ทั้ง 2 ชิ้นเนาะก็จะมี ชิ้นแรกนะครับ อันนี้จะเป็น มุโซเซเบอร์นั่นเองนะครับ ก็จะเป็นดาบ ประจำตัวของเหล่า Armored Rider ของเรื่องนี้นั่นแหละนะครับตอนนี้จะเป็นของไกมุนะ ก็จะมีตาไกมุอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ ลูกเล่น ในส่วนของสีสันอะไรเงี้ยก็ทำออกมาได้คล้ายๆเดิมนะก็แค่เพิ่มเหมือนกับ up size ขึ้นมาเฉยๆ นะครับก็ตรงนี้ยังไม่สามารถชักได้นะ เนี่ยตรงเนี้ยถ้าเป็นในเรื่องมันจะชักไว้เป็นโหมดยิงได้ใช่ไหมแต่ว่าถ้าเป็น 2.0 ยัง ทำไม่ได้นะก็เป็นแค่เหมือน fix มาเฉยๆนะครับ เดี๋ยว detail คือสวยเหมือนเดิมนะครับนี่ ต่อไปนะครับจะเป็นดาบ อีกเล่มหนึ่งของไกมุเหมือนกันนะครับจะเป็นเหมือนดาบส้มนะก็ทำมาได้ค่อนข้างดีนะครับ ก็รู้สึกว่าสัดส่วนตัวนี้จะดูเรียวขึ้นแล้วก็ดูสวยกว่าอันแรกอยู่พอสมควรเลยนะถ้าเป็นอันแรกรู้สึกว่ามันจะดูป้อมๆนิดนึง นะครับแล้วก็ ตรงนี้จะเป็นเหมือนกับพลาสใสมั้งถ้าเป็นตัวเก่าแล้วก็สีขาวตอนนี้ถ้าเป็นตัวเก่าเนี่ยจะเริ่มเหลืองแล้วอันนี้ก็แก้มาให้มันดู ทรวดทรงดีขึ้นแล้วก็ detail ดีขึ้นนะครับ แล้วก็ยังสามารถนำมารวมกับมูโซเซเบอร์ได้อยู่นะซึ่งอันนี้เดี๋ยวทำให้ดูนะครับ โอเคต่อมานะครับก็จะเป็น ในส่วนของ ล็อกซีดนะครับจะเป็นล็อกซีดเวอร์ชันที่ เป็นแบบโหมดล็อกอยู่นะจะยังไม่ใช่แบบ เหมือนกับที่ติดตั้งกับตัว driver นะอันนี้ ก็เหมือนเอามาให้ไกมุถือแหละนะครับอันนี้แล้วก็ detail ก็ทำมาได้ดีมากคมมากครับ ขนาดตรงแบบรหัสล็อกซีดเขายังสกรีนมาเลยนะครับดู คือสมจริงแล้วก็ detail ดีมากนะครับแต่ก็ ชิ้นค่อนข้างเล็กนะครับระวังหายกันด้วยนะถ้าเล่นกันชิ้นนี้นะครับระมัดระวังกันนิดนึงนะฮะ ในส่วนต่อไปนะครับก็จะเป็นพวก part มือละซึ่งของ part มือของไกมุเนี่ย คือยังให้มาเยอะเหมือนกับตัว 1.0 เลยนะครับมาดูกันดีกว่านะครับมีมืออะไรบ้างนะครับ ก็ชิ้นแรกแน่นอนครับเป็นมือกำนะครับมาให้1คู่นะครับ ต่อมาก็จะเป็น อันนี้น่าจะเป็นมือเอาไว้จับดาบที่เป็นดาบส้มนะอันนี้ มีมาให้1คู่นะครับ ต่อไปก็จะเป็นดาบที่เอาไว้จับของ น่าจะ มูโซเซเบอร์นะครับ ก็นี่นะจะมีนิ้วชี้ออกมาอย่างนี้นะครับเอามาให้1คู่นะครับ ต่อไปก็จะเป็นมือแบนะครับ นี่มือแบ มีมาให้อีก1คู่นะครับ ปึ๊บ ต่อมาก็ อันนี้ก็จะเป็นมือน่าจะจับมูโซเซเบอร์เหมือนกันนะแต่ว่าน่าจะไว้จับแบบเหมือนแบบเอาไว้ใช้เหมือนตอนโหมดยิงปืนมากกว่านะครับ โอเคครับ แล้วนี่คือ accessory ชิ้นสุดท้ายนะครับ ก็คือมือที่เอาไว้จับล็อกซีของ Kamen Rider Gaimu นั่นเองนะครับ มีมาให้แค่1ข้างนะครับ ก็ นะ อันนี้ก็ไม่รู้ทำไมถึงมีให้แค่ข้างเดียวนะ ก็ มีมาให้ข้างเดียวแบบนี้เลยนะครับ เอาไว้จับล็อกซีนั่นแหละนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ และนี่คือของ accessory ทั้งหมดของตัว Kamen Rider Gaimu นั่นเองนะครับ แต่ทีเนี้ย เรายังเล่นสับเปลี่ยนเกราะกันไม่ได้ใช่ไหมแต่ว่ามันมีลูกเล่นหนึ่งที่น่าสนใจของ shinkocchou ของลายซีรีส์ไกมุเนี่ยก็คือ ไกมุมันจะมีร่างเขาเรียกว่าอะไรอะร่างก่อนใส่เกราะผมขอเรียกว่าร่าง first form แล้วกันเป็นร่างคล้ายๆ Blank Form ของเดนโออ่ะมันจะเป็นร่างที่ยังไม่มีเกราะคือลายของ 2.0 ตัวเนี้ยมันทำได้นะเดี๋ยวผมมาทำให้ดูดีกว่านะว่ามันทำยังไงนั่นเองนะครับก็โอเค เดี๋ยวเรามาลองทำกันดีกว่านะครับ โอเคครับผมก็เดี๋ยวเราจะมาทำให้ไกมุตัวเนี้ยเป็นร่าง first form กันนะครับก็คือ อย่างแรกก็คือไม่มีอะไรก็เดี๋ยวผมขอถอดล็อกซิตออกก่อนแล้วกันนะเพราะว่า เดี๋ยวมันหายนะครับโอเค ก็อย่างแรกเลยคือถอดหัวก่อน นี่ถอดหัวแบบนี้ แล้วก็ ถอดเกราะออกมานะครับวิธีถอดเกราะตัวเนี้ย จะผมว่าถอดง่ายกว่าเดนโอมากก็คือเหมือนแบบทำตัวล็อกเอาไว้แล้วก็ ยกเกราะไหล่ทั้งสองข้างขึ้นมาแบบนี้นะครับแล้วก็ ค่อยๆดึงออกมาอย่างนี้นี่หลุดมาแล้วคือดูตัวล็อกดิ คือมีผมว่าแบบเนี้ยตัวล็อกแบบเนี้ยดีกว่าของเดนโอแน่นอนนะมันหักค่อนข้างยากนะครับ โอเค แล้วก็ทีนี้ก็อันนี้ก็เก็บไว้ก่อนนะครับ ต่อมานะครับในส่วนของหัวไกมุมันจะแยกชิ้นได้ค่อนข้างเยอะนะอันนี้ต้องดูคู่มือดีๆนะครับก็อย่างแรกก็ ดึงหน้าออกมาอย่างนี้ก่อนจะได้หน้ากากออกมานะครับ ด้านในก็จะมีตัวของ รังไอตัวตาเหมือนรังผึ้งอ่ะ นะ แล้วก็อันนี้ก็ถอด ด้านหลังได้อีกนะครับเป็นหมวกอันนี้ถอดได้อีกถอดออกไปก่อนนะครับ แล้วก็ ทีนี้ก็ ดึงไอตัวเนี้ย ตัวตารังผึ้งสีส้มของไกมูเนี่ยออกมานะครับ ก็แต่ว่ามันจะแกะยากนิดนึงนะ ก็อันนี้ก็ค่อยๆแกะนี่แกะออกมาก็ได้ละ มันจะเป็นเขี้ยวเหมือนตัวบวกอะนะครับ โอเคทีนี้ก็หมดแล้วนะครับก็เอานี้ใส่เข้าไปเหมือนเดิมนะครับ นี่จะได้หัวแบบโลๆอย่างนี้แหละ แล้วก็เอาหัวกลับมาใส่นะครับเหมือนเดิม นี่ ทีนี้ก็จะได้เป็นไกมุ ร่าง Blank Form แล้วซึ่งจริงๆอะเกราะตรงเนี้ยมันถอดได้อีกชั้นหนึ่งนะเพื่อที่เอาไว้จะใส่เอาไว้เปลี่ยนเป็นแบบเหมือนกับตอนแบบสับเกราะอย่างที่ผมบอกของบารอนอะซึ่งอันนั้นเดี๋ยวเรามาเจาะอีกทีตอนเรารีวิวบารอนแล้วกัน นะครับก็โอเคครับ เดี๋ยวเรามา รีวิวลูกเล่นของดาบกันจากที่ผมแจ้งไปนะครับลูกดาบมันเนี่ยมันสามารถ มีลูกเล่นอยู่พอสมควรนะครับก็คือดาบเนี่ย มันจะมีกิมมิคก็คือสามารถ นำมาต่อกัน อย่างนี้ได้นะครับ นี่ คือเหมือน 1.0 นะครับแล้วก็ ถ้าจำไม่ผิดนะคือนี่เห็นปะรูตรงเนี้ย ยังสามารถนำล็อกซีดมาใส่ได้เหมือนกับตัว 1.0 นะครับ นี่แบบนี้ แล้วก็ ยังสามารถนำเอาไอ้มูโซเซเบอร์เนี่ย มาใส่ตรงข้างๆได้นะครับก็คือวิธีใส่เนี่ยคือคล้ายๆตัวแรกเลยก็คือมันจะมีช่อง ตรงนี้นะครับแล้วก็ ตรงนี้จะมีตัวสไลด์อยู่นะตรงมูโซเซเบอร์นะครับก็ ใส่เข้าไปได้เลยนะครับ แต่ทีนี้มันจะ ตอนใส่เนี่ยอาจจะลำบากนิดนึงเพราะว่า holder มันจะหลุดออกมาด้วยนะครับ หรือถอดออกมาก่อนก็ได้นะแล้วก็เนี่ยก็ค่อยๆเอามาใส่ให้มันดีๆนะครับ นี่ได้แล้วนะครับเราก็เอากลับไปติดตรงข้างๆเหมือนเดิม ก็จะได้แบบไกมุตอนเก็บมูโซเซเบอร์ไว้ข้างๆแบบนี้แล้วนะครับ โอเคและนี่ก็คือลูกเล่นทั้งหมดและของ Kamen Rider Gaimu นะจริงๆผมน่าจะต้องใส่รีวิวไอตัวลูกเล่นเนี้ยตั้งแต่ก่อนจะเปลี่ยนฟอร์มเนาะแต่ว่านี่ผมลืมนะครับเนื่องจากลูกเล่นตัวนี้มันเยอะจัดนะครับโอเค นี้หมดจริงๆแล้วเดี๋ยวเราไปฟังสรุปพร้อมกันเลยดีกว่านะครับว่าตัวนี้ผมมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างนะครับ โอเคผมก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวเจ้า shf Figuarts shinkocchou seihou Kamen Rider Gaimu Orange Arm นั่นเองนะครับก็เป็นหนึ่งตัวนะครับที่ รู้สึกว่าจะแตกต่างกับตัวแรกอยู่พอสมควรเลยนะเท่าที่ผมลองเล่นดูนะครับสำหรับใครที่ลังเลนะครับว่าจะซื้อดีไหมนะก็สำหรับใครที่ยังไม่เคยมีนะผมว่าซื้อเลยดีกว่านะครับเพราะว่าตัวนี้คือดีมากนะครับทั้ง body เอยจุดขยับเอยแล้วก็ลูกเล่นที่เขาใส่มาครับลูกเล่นอย่างการเปลี่ยนฟอร์มหรือว่าการเปลี่ยนเกราะเนี่ยเดิมทีแล้ว Figuarts เขาจะไม่ค่อยใส่ลูกเล่นนี้มาเท่าไหร่นะครับแต่ลูกเล่นนี้ มันเป็นสิ่งหนึ่งที่ 1.0 ทำไม่ได้นะครับแล้วก็พอเขามาใส่นะพอเขาใส่มาในระบบของ 2.0 แล้วเนี่ย ก็ทำออกมาได้ดีพอสมควรเลยนะครับ คือแบบปกติเวลาเปลี่ยนเกราะมันจะมีความแบบไม่สมจริงอ่ะ มันจะมีความขาดเกินๆหรือว่าแบบไม่สมส่วนแต่ว่าตัวเนี้ยการเปลี่ยนเกราะเท่าที่ผมดูภาพโปรโมทอ่ะคือมันสมส่วนมากและลูกเล่นในการใส่เกราะเนี่ยคือ รู้สึกว่าการออกแบบเนี่ยทำมาได้ดีกว่าเดนโอมากนะสำหรับซีรีส์ไกมุนะสำหรับที่ผมเมื่อกี้ที่เราแบบที่ผมลองแกะให้ดูอ่ะตอนทำเป็น blank form นะครับผมคือ มันดูถอดง่ายเปลี่ยนง่ายมากกว่าเดนโอมากนะครับ มันรู้สึกว่าเล่นเราไม่ได้กลัวพังเท่ากับเดนโออ่ะประมาณนั้นนะครับถือว่าดีนะครับแล้วก็ ข้อเสียตัวนี้มีแค่ไม่กี่จุดมันคือแบบจุดที่ทำให้เรารำคาญในการเล่นมากกว่าก็คือในส่วนของล็อกซีตรงเข็มขัดนะครับที่ เอานิ้วไปโดนหรือว่าจุกหรือว่าแบบแค่ก้มตัวอะไรเงี้ยมันก็หลุดแล้วนะครับคือมันไม่ได้ล็อกอะไรนะเหมือนแค่แบบเอาไปแปะเฉยๆอ่ะอันนี้ก็ต้องระมัดระวังในการเล่นนิดนึงนะถ้าใครจะจัดท่านะครับ แล้วก็อีกหนึ่งส่วนก็คืออยู่ในความน่ารำคาญเช่นเดียวกัน <laughs> ก็คือ ข้างๆนะครับเวลาเราจะจัดท่าคือไกมุว่ามันจะมีท่าแบบท่ายากค่อนข้างเยอะนะเวลาแบบต้องกางขากาง ย่อเข่าแบบอย่างงอๆหรือว่ากางแหกขาเยอะๆอย่างเงี้ยคือถ้าเราแหกเยอะๆในบางทีอาจจะไปดูข้างๆ holder ทำให้มันหลุดได้นะอันนี้ก็คือสร้างความน่ารำคาญให้เราอีกจุดหนึ่ง ก็เลยผมก็เลยถือว่าเป็นข้อเสียไปนะครับโอเคแต่โดยรวมคือ ตัวเนี้ยเป็นตัวจบของไกมุได้เลยตอนนี้ถ้าใครแบบต้องการไกมุสวยๆอ่ะซื้อตัวนี้ได้เลยผมราคาก็ไม่ได้แพงมากด้วยตอนนี้ราคาแทบจะร่วงเลยซะด้วยซ้ำนะครับ ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นการตัดสินใจให้สำหรับคนที่ลังเลว่าจะซื้อดีไหมได้อยู่นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ ใครชอบฝากกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ส่วนคลิปต่อไปเนี่ยผมจะนำอะไรมารีวิวก็ฝากติดตามรับชมกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ